สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ปางัวออกมาเดินครับ เดินเล็มหญ้าในป่าไผ่ครับ ทุกวันควายจะมานี่ครับ ปาควายมา วันนี้สลับเอางัวมาพ่อง งัวมันจะอยู่กับกลางต้งครับ เปลี่ยนบรรยากาศพ่อง เอางัวน้อยมาเดินตวยนะ บ่ฮู้ไปไหนละ หลบอยู่ไหนละ พุ้น อายุก็เกือบจะ 1 เดือนแล้วครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดี กินหญ้านักขึ้นครับ ขี้มันก็ดำแล้วครับ ขี้ดำเหมือนงัวทั่วไปละ ยังบ่ได้ถ่ายยาเลยนะ เดี๋ยวจะถ่ายยาก่อน ก็จะใจ๊อยู่ประมาณ 5 ถึง 10 ซีซีครับ แล้วแต่ขนาดงัว น้ำหนักงัว ถ้ามันเป๋นลูกงัวตี้ตั๋วใหญ่ ก็เผื่อไปเลยครับ 10 ซีซี เผื่อมันคาย อย่างของผมนี่ตั๋วน้อยก็จัดไปสัก 5 ซีซีก็ปอครับ แล้วก็ถ่ายซ้ำ 2-3 วันถ่ายซ้ำรอบนึ่ง 5 ซีซี มันก็จะปลอดภัยเรื่องพยาธิครับ เพราะว่ามันกิ๋นหญ้า กิ๋นกับดินเนาะ แง่นดิน มันก็จะมีอยู่แล้วครับ บางทีมันก็จะมากับตั๋วแม่มัน ผ่านตางน้ำนมครับ ผ่านตางในต๊องแม่มัน มากับเลือดครับ เมื่อก่อนจะมีงัวน้อยครับ เกิดออกมา ยังบ่ตันกิ๋นดิน ยังบ่ตันกิ๋นนี่ แต่ก็มีพยาธิได้ครับ พยาธินี่เฮาผ่อบ่หันนะครับ แต่ว่าเฮาป้องกั๋นได้ มันจะดีกว่าก๋านเจ็บป่วยอย่างอื่นครับ ถ้าเฮาขยันถ่ายแบบทุกเดือนยิ่งดีเลย เอาแค่แบบกรอกก็ปลอดภัยอยู่ครับ ขวดบ่กี่บาทแหละ ตอนนี้น่าจะอยู่ตี้ 30 บาท บ่เกินครับ ถ้าซื้อแบบนักๆ นะ แต่ถ้าซื้อน้อยนี่ก็แปงอยู่ครับ บางร้านก็อาจจะขายถึง 50 เลย เพราะว่าเกยซื้ออยู่ครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะซื้อเป๋นแพ็คครับ 10 ขวด แต่ถ้าซื้อเป๋นแกลลอนนี่มันต้องแบบเปิดใจ๊แบบหื้อมันคุ้มค่าไปเลย เปิดทีเดียวก็ใจ๊ไปทีเดียวไปเลย ต้องมีงัวมีควายนักๆ ครับ เวลาเปิดแล้ว ถ้าเฮาเก็บไว้เมินๆ มันอาจจะเสื่อมคุณภาพได้ ต่อเฮาเก็บในตี้เย็นครับ แบบขวดน้อยๆ นี่มันสะดวกในก๋านใจ๊ครับ อย่างงัวมันนี่ก็จะใจ๊อยู่ประมาณขวดนึ่ง แล้วก็ถ่ายซ้ำ ก็ตกไปตั๋วละ 2 ขวดครับ วันแรกก็ใจ๊ 1 ขวด แหม 2-3 วันถ่ายซ้ำแหม จัดไปแหมขวดนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ ตี้ผมใจ๊ เดี๋ยวรอฝนตกมาสักห่าสองห่าครับ หมู่ไผ่มันนี่มันก็จะแตกใบใหม่ นี่มันยังเป๋นใบแก่ครับ ใบเหลืองอยู่ มันยังบ่ผลัดใบเตื้อ ถ้ามันผลัดใบก็จะตัดลงมาครับ หื้องัวได้กิ๋น มันก็ดีกว่ากิ๋นเปียงแห้งครับ โปรตีนมันจะนักอยู่ ถ้าบ่มีต้นไผ่นี่ ก๋างไฮ่ก๋างสวนนี่คงจะมีแต่ฮ่องครับ ฮ่องน้ำตี้มันซัดไป ปี๋นี้ เอ้ย ปี๋ก่อนน้ำท่วมนัก ปี๋นี้นี่ก็บ่ฮู้ว่าจะเป๋นจาใด มันก็คงจะหนักขึ้นทุกปี๋นะครับ เพราะว่าสภาพอากาศของโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ก็ต้องวางแผนใหม่ครับ เผลอๆ อาจจะได้ย้ายคอกงัวครับ คอกงัวมันอยู่ตี้ต่ำ มันบ่เหมือนคอกควายครับ เวลาน้ำหลากมา มันหลากมาเถิง คอกควายมันจะอยู่คนละโซนกับคอกงัว น้ำมันจะไปบ่เถิงครับ หันงัวใหญ่กิ๋นหยังมันก็กิ๋นตวยนะ งัวน้อยนี่ พยายามกิ๋นเลียนแบบครับ เอาจัดหื้อมันเลยครับ นี่ใบไผ่ มันก็ซอกกิ๋นของมันไปครับ บางทีควายมาเนี่ยมันไล่กั๋น มันก็กิ๋นบ่ละเอียดครับ กิ๋นบ่หมด บางทีเป๋นเข็ดไม้นี่มันก็เข้าบ่เถิงครับ มันบ่มีขนนักอย่างงัว หนังมันหนาจริงครับ แต่ว่าขนมันน้อย เวลาเข้าไปมันโดนไม้ขืดมันก็บ่เข้าละ ไม้ขืดไม้บาด วัวนี่มันขนมันหนาครับ ขนมันแน่น มันมุดได้หมดละ กิ๋นหญ้ากิ๋นจริงจังอะน่ะ อ่ะ เดี๋ยว มาแล้ว มา นี่ เดี๋ยว กิ๋นไปเลยละ อ่ะ เร็ว อ่ะ เร็ว มานี่เร็ว มันจะเริ่มหัดกิ๋น นี่ กิ๋นไปหมดเลยครับ นี่ มันขี้ละ เดี๋ยวผ่อขี้มันหน่อยก่อน นี่ครับ เป๋นขี้ของหญ้าครับ หญ้าแล้วก็เพียงแห้ง เฮ้ย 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 จะขี่หลัง เฮ้ย เดี๋ยว นี่ นี่ เวลามาเลี้ยงก็พยายามป้อนหญ้ามันตวยครับ อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย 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 อะหยังวะ หุ่นฮ่างก็ปอใจ๊ได้ครับ ลึงก็โอเคอยู่นะ <laughs> บ่เถิงกับหย่อนครับ เอาเร็ว กิ๋นนี่ เร็ว นี่ จัดหื้อครับ นี่ เป๋นได <laughs> ตั๋วนี้นี่ ถ้าขูดเขาแล้วก็รอเลยครับ รอกว่าตั๋วก่อนอยู่ ตั๋วก่อนจะมีหนอกนี่นักครับ เพราะว่าแม่มันเป๋นลูกผสมบราห์มันตี้ค่อนข้างจะตั๋วใหญ่ มันก็จะออกไปตางบราห์มันนักกว่า ตั๋วนี้มันจะบ่ค่อยมีหนอกครับ เนี่ย นี่ มันจะลวดเป๋นคอไปเลย มันจะเท่กว่า ถ้าเป๋นตั๋วแม่นี่งามขนาดครับ นะ มันจะกิ๋นแหมละ จะกิ๋นแหม จะกิ๋นแหม เอา จัดหื้อ โอ้ย เอาเร็ว <laughs> เอาเร็ว กิ๋นเร็ว เอา จะได้ตั๋วใหญ่ เร็วๆ เอา บ่เอาแล้ว <coughs> จะเล่นอย่างเดียวละ แฮงมันนักนะ อันมันตั๋วน้อยๆ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ประมาณกุมภาครับ ปลายๆ กุมภา จะจัดก๋านมัน ขูดเขาออกเลย หนังก็หนาพอใช้ได้ เฮ้ย เอ้ย หน่อ อยู่ดีๆ มีก๋านติดโบสถ์ตวยนะ เฮ้ย เอา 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 แม่มันก็บ่สนใจ๋ครับ กิ๋นอย่างเดียว อยู่ดีๆ อะ นี่ หลังเริ่มจะเป๋นเหลี่ยมเป๋นทรงแล้วครับ ประมาณ 1 เดือน เฮ้ย <laughs> โอ๊ย มันเป๋นงัวเนื้อตี้มีเนื้อแต่น้อยครับ งัวนี่ ยอมฮับเลยครับ นี่ เนื้อครับ เฮ้ย โด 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 <laughs> ความสามารถพิเศษครับ <coughs> งัวตั๋วนี้นี่เก่งครับ <laughs> เรื่องกระโดดนี่ กระโดดออกคอก <laughs> กระโดดกิ๋นใบไม้ใบหญ้าครับ โอ๊ย โอ้หนอ <laughs> มันคึกหยังวะ ฮะ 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 <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวก็ผ่อพัฒนาการไปเรื่อยๆ ครับ ลูกของ CY001 ผมก็บ่เกยมีเหมือนกั๋น CY001 นี่ ตั๋วก่อนเป๋นลูกของ CY007 ครับ <coughs> เฮ้ย <laughs> อารมณ์ดีเกินว่ะ ฮะ จะเล่นอย่างเดียวเลย เออ กิ๋นนอนครับ แล้วก็เล่นวันๆ ใหญ่มาอีกก็จะกิ๋นนมเป๋นเวลาครับ บ่ค่อยกิ๋นมันละ ต๋อนมันน้อยๆ มันก็จะกิ๋นมันอยู่ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากกั๋นไว้ หอมปากหอมคอครับ แล้วไว้ก็อัปเดตก๋านเจริญเติบโตของมันไปเรื่อยๆ ครับ ลุงเจ้าตังในมันก็เลี้ยงควาย แล้วก็มีเลี้ยงงัวเหมือนกั๋น ขนเปียกไปหื้องัวตึงวันครับ ช่วงนี้ เถิงแห้ง ใผมีนักได้เปรียบครับ เลี้ยงแห้งช่วงหน้าแล้ง งัวควายมันจะบ่ค่อยผอมครับ แต่ว่ามันใจ๊ปริมาณนัก ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านตี้ติดตามรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ